รุ่นพี่ของดิฉันนะคะ ทุกคนหล่อมากค่ะ โอ้ยเซ็กซี่มากเลยค่ะรุ่นพี่ค่ะ เอะหรือว่าเราเนี่ยจะมาจีบสาว mermaid ดีไหมล่ะคะทุกคน อะไรนะคะป้องป้อง
Fail.
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เฮ้ย วันนี้นะคะปอก็กลับมานะคะ อยู่กันในเกม School Girl Simulator เช่นเคยนะคะผม เย้ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองในช่องปอแล้วนะคะ วันนี้นะคะปอก็จะมาปลอมตัวเป็นรุ่นพี่สัมพายบ้างแล้วกันนะคะ คือต้องบอกว่าตั้งแต่ปอเล่นนะคะเกมยันเดเระหรือว่าเกมอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ ปอไม่เคยเล่นรุ่นพี่เลยค่ะ ไม่เคยเลยสักครั้งนะคะ วันนี้นะคะพอจะมาปลอมตัวเป็นรุ่นพี่บ้างแล้วกันเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีนะคะรุ่นพี่นะคะ ให้เราปลอมตัวหรือเปล่าเนาะ อ๋อ นี่ไง ผู้ชายนะคะ มาดูว่าปอเนี่ยจะแต่งตัวนะคะ ได้เหมือนกับรุ่นพี่มากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเค อันดับแรกเลยนะคะ คือต้องหาทรงผมนะคะ ที่เป็นรุ่นพี่ค่ะ เออเออไม่รู้ว่ารุ่นพี่เนี่ยอืมผมทรงไหนนะคะ เอ้ย โอ้โห มาถึงก็เจอเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่ารุ่นพี่เนี่ยต้องเป็นผมสีดำเท่านั้นนะคะ ผมสีดำเหรอ เอ๊ะแล้วฉันจะหาเจอไหมอ่า อันนี้ใช่สีดำหรือเปล่า อืม คิดว่าใช่แหละ โอเค มา แล้วก็รุ่นพี่นะคะจะเป็นตัวละครที่เอิ่มตานะคะ ออกสีสีเขียวปะ คือปอจำสีตารุ่นพี่ไม่ได้ทุกคนค่ะ จริงๆคือไม่ต้องไปหาสีตาเลยค่ะ คือมีให้เราเลือกเลยนะคะ ทุกคน ดีมากเลยอะ่ะ แล้วก็เสื้อผ้านะคะ เอ่ม costume หรือเปล่า น่าจะเป็นเอ่มเสื้อผ้าอยู่อันไหนวะ คือเสื้อผ้าน่าจะอยู่อันนี้นะคะ โอ้ใช่เลย รุ่นพี่ของดิฉันนะคะ ทุกคนหล่อมากค่ะ โอ้โห มีชุดว่ายน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ชุดพละนะคะ เฮ้ย โอ้โห อันนี้คือแบบว่าใช่เลยนะคะ โอ้ยเซ็กซี่มากเลยค่ะรุ่นพี่ค่ะ เอ๊ะว่าแต่เราจะใส่ชุดไหนดีคะทุกคน ตอนนี้คือเลือกเสื้อผ้าไม่ถูกแล้วค่ะ ขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับในตัวละครยันเดเระมากๆเลยนะคะ ลุยค่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะรุ่นพี่คะ สวัสดีครับ โอ้ เป็นยังไงครับ ผมหล่อไหมครับ เอ้ย รุ่นพี่ก็ต้องหล่อสิคะ โอ้ยมาถึงก็แบบว่าแก้มแดงเลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่แบบว่ามีแต่สาวๆเนี่ยแอบชอบรุ่นพี่นะคะ เพราะว่าหล่อแบบนี้นี่เองนะคะ ขนาดปอเนี่ยยังชอบรุ่นพี่เลยนะคะ และนี่คือเป็นห้องของรุ่นพี่นะคะ โอ้ยทำไมห้องของฉันเนี่ยมันเหมือนกับห้องของผู้หญิงเลยล่ะ ไม่เห็นจะเหมือนตรงไหนเลยค่ะรุ่นพี่คะ โอเค ก็นั่นเลยค่ะ เอิ่ม กินข้าวก่อนแล้วกันเนาะ แล้วค่อยไปโรงเรียนเนาะ ก็เดี๋ยว วันนี้นะคะปอจะพารุ่นพี่นะคะไปหาสาวค่ะอะไรนะมาถึงวันแรกเนี่ยก็จะพาฉันเนี่ยไปหาสาวเลยเหรอใช่แล้วค่ะเพราะว่าภารกิจของรุ่นพี่ในวันนี้คือต้องมีสาวค่ะเอ้ยก็ได้ก็ได้แล้วอันนี้เนี่ยต้องกินยังไงเนี่ยเออมันกินยังไงวะปอลืมแล้วว่าทุกคน อ๋อนี่ไงกด R เพื่อกินนะคะนี่เห็นไหมง้ำง้ำนี่นั่งกินข้าวค่ะน่ารักชะมุดเลยอึนะคะเฮ้ยลุงพี่จะนั่งทำไมคะโอ้ยก็นั่งพักไงให้อาหารเนี่ยมันย่อยก่อนโอ้โห จะต้องสมจริงขนาดนี้เลยไหมคะลุงพี่โอเคค่ะ คือแบบปอชอบนะภาพชัดมากเลยค่ะก่อนหน้านี้นะคะปอก็ไปปรับภาพมาค่ะให้ภาพมันชัดมากขึ้นค่ะแล้วก็เฮ้ยมันชัดขึ้นจริงๆนะคะเห็นไหมดูสิคือแบบโคตร เอช ดี เลยค่ะโอเค เออพอฉันกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องอาบน้ำสินะใช่แล้วค่ะรุ่นพี่คะได้เวลาอาบน้ำแล้วค่ะโอเคเลยโอ้โห อาบน้ำป๋อมแปมป๋อมแปมนี่ขัดเนื้อขัดตัวขัดจักรแล้สองข้างแล้วก็ขัดหน้าขัดซอกคอนะคะจะได้มีผู้หญิงเนี่ยมาชอบเยอะๆนะคะรุ่นพี่ได้เลยได้เลยเอาล่ะโอเค อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องไปเอากระเป๋าก่อนนะกระเป๋าอะไรเหรอรุ่นพี่นี่ยังไงล่ะกระเป๋านักเรียนนะเพื่อนต้องกด A นะคะ นี่เป็นไงกระเป๋าใบนี้เท่ไหมไม่เอาอ่ะใบนี้ไม่เท่เลยอ่ะเอ้าตะคาทำไมรุ่นพี่ เอ้าเดี๋ยวเมื่อกี้ปอกดผิดค่ะทุกคนก็คือวาร์ปมาที่โรงเรียนเลยนะคะปะโถเอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะไปค่ะเอ้าเดี๋ยวอุ้ยน้องหมาน้อยสวัสดีน้องหมาน้อยเฮาเฮา เฮาเฮา เอ้าล่าสุดนะคะรุ่นพี่ค่ะอุ้มน้องหมามันแล้วค่ะเอ้าไม่เห็นจะมีท่าอุ้มหมาเลย เดี๋ยวนะนี่มันหมาหรือว่าเอเลี่ยนวะเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนหมาเลยอ่ะเหมือนกับอะไรสักอย่างนะคะเหมือนแมวผสมหมานะคะทุกคนดูเด็เฮ้เฮ้เฮ้เป็นไงเปาเหมือนหมาไหม <laughs> เฮ้ย เขาว่ากันว่าร้านที่ขายขนมเค้กเนี่ยมักจะมีสาวๆเนี่ยอยู่เยอะนะคะไปค่ะไปดูกันโอ้ยว่าแล้วเชียวดูสิสาวๆเนี่ยเต็มเลยหวัดดี เอิมหน้าตาก็แอบอาจจะแบบว่าดูแปลกๆนิดนึงนะคะฉันไม่แปลกนะคะก็เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นตัวอนิเมะนะคะอ๋อเหรอครับเออหวัดดีครับพอดีผมสนใจนะครับสนใจอะไรเหรอคะอยากกินเค้กเหรอคะก็คือกดคุยได้นะคะเห็นเขาว่ากันว่า เกมนี้เนี่ยจีบติดยากมากๆเลยนะคะก็ไม่รู้ว่ามันจริงมากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคนเอหรือว่าเราเนี่ยจะมาจีบสาว mermaid ดีไหมล่ะคะทุกคนอะไรนะคะจีบสาว mermaid หรอไม่เอานะคะเล่นตัวจริงๆเลยโหยดูสิขนมขายเต็มเลยน่ะเอขอกิน น้ำโคลาได้ไหมอ่ะกำลังหิวน้ำเลยนะเพื่อนนี่ค่ะก็ซื้อมาหนึ่งกระป๋องนะคะนี่แล้วก็กินเลยค่ะ อึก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 หืมสดชื่นจริงๆเลยนะโอเค มาค่ะพร้อมแล้วนะคะรู้สึกว่าในการจีบผู้หญิงเนี่ยคือแบบต้องแบบใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะก็คือรู้สึกว่าเหมือนเขาเนี่ยจะทำเหมือนในตัวของ The Sims สี่ นะคะคือต้องคุยไปเรื่อยๆเพื่อสร้างความสัมพันธ์นะคะโอ้ยไม่จีบแล้วสาว mermaid น่ะจีบยากเหลือเกินน่ะเล่นตัวด้วยอ่ะโอ้ไหน ร้านนี้มีสาวหรือเปล่าโอ้นั่นไง เฮ้ยฉันเจอสาวคนหนึ่งว่ะอุ้ยคนนี้คือหน้าตาโคตรน่ารักปาจิงโกะเลยค่ะสวัสดีสาว mermaid สวัสดีค่ะรุ่นพี่โอ้โหย เออวันนี้เนี่ยเธอว่างไหมวันนี้หรอคะก็ก็ว่างอยู่นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่มีลูกค้าเลยนะคะเอองั้นก็ไปเที่ยวกันไหมล่ะฮะได้สิคะรุ่นพี่ อุ้ยเอาดีเขาตามมาปะคิดว่าน่าจะตามมานะเฮ้ยสาวตามมา ว้าว โอ้โหโอ้โห เราได้สาวมาหนึ่งคนค่ะเป็นสาว mermaid ด้วยนะคะรู้สึกว่าถ้าอุ้มเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องเป็นแฟนกันก่อนหรือเปล่าใช่ไหมโอ้โห แบบนี้เนี่ยก็คงต้องใช้เวลานิดนึงนะคะก็เลยจะมาโกงเกมค่ะจริงๆคือปอเนี่ยค่อนข้างชอบตรงที่ว่าเราเนี่ยกดให้ใครนะคะตามเรามาได้เลยเนาะเออคือแบบดีนะมันดีตรงนี้แหละค่ะทุกคนอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งรถล่ะคะเขาจะขึ้นมาไหม ไปค่ะทุกคนมาลองดูกันปึ๊บ ขึ้นมาแล้วสาวสวยพี่รอน้องอยู่นะจ๊ะว้าย เอ้า นั่งสิจ๊ะไม่นั่งหรอ เอ้ามันกลับไปที่ร้านแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยทำไมเธอถึงเล่นตัวขนาดนี้เนี่ยฮึ ฮึ ได้เลยนี่เมื่อหล่อนเล่นตัวกับฉันมากใช่ไหมฮึ งั้นก็เดี๋ยวรู้กันนะคะเฮ้ย อุตส่าห์จะมาหาสาวสวยสักหน่อยนะคะแต่ว่าแบบ อืมเราเจอสาวเล่นตัวค่ะแบบนี้เนี่ยคงต้องหาอุปกรณ์แล้วล่ะค่ะฮะใครเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มีสาววิ่งผ่านว่ะเฮ้ยแต่ว่าช่างมันเราต้องหาอุปกรณ์ก่อนนะคะทุกคนโหมีปืนด้วยว่ะทุกคน เกมก้าวไกลค่ะคือแบบมีปงมีปงมีปืนนะคะมีเลซงเลเซอร์ด้วยนะคะเอาเป็นปืนอันนี้แล้วกันนะฉันต้องการปืนพกนี่ค่ะทุกคน เราได้ปืนพกมาแล้วนะคะ เฮ้ย ไอ้รถเมย์อย่ามาเกะกะนะเว้ยมาดูกันว่าวันนี้นะคะเราจะได้ฆ่าคนหรือว่าทำไมท่ามันแปลกๆวะ นี่สาวน้อยเธอบังอาจนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือต้องบอกว่ามันเล็งยากเหลือเกินอ่ะโอเคค่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็ยิงไปเลยปังปัง นี่ฉันทำอะไรลงไป ไม่นะ ว้าย สาวตายคาที่เลยรุ่นพี่รุ่นพี่ฆ่าผู้หญิงเพราะว่าแค่เขาเนี่ยไม่ชอบรุ่นพี่หรอเออฉันเปล่านะ ไม่ได้การแล้วต้องแอบแล้วทุกคนไม่รู้ว่าจะมีใครมาเห็นหรือเปล่าเอาเอาเฮ้ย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  เอาตัวปอขี้แตกเหรอ เอาดี เดี๋ยวทำไมตัวปอถึงมีอะไรเหลืองๆออกมาด้วยวะ เดี๋ยวทุกคน คือปอขี้แตกเหรอ บ้านะเกินเวอร์เวอร์ โอ้ยให้ตายเถอะฉันไม่อยากทำแบบนี้เลยแต่ว่าฉันก็ต้องทำนี่คือเรากำลังลากศพนะคะกลับบ้านค่ะนี่คือฉันก็เป็นผู้ชายที่โรคจิตนะคะแอบลักพาตัวศพผู้หญิงที่ชอบกลับบ้านนะคะทุกคนดูนี่สิเป็นไง <laughs> สาวสวยผมขอโทษนะแต่ผมมันจำเป็นต้องทำนะนี่ค่ะพาศพกลับบ้านนะคะทุกคนเป็นไงเท่ปะก็คือเธอนะไม่ยอมรับรักฉันแบบนี้แหละคือสิ่งที่เธอจะต้องโดนน่ะ นี่ว้าวเราได้สาวกลับมาที่บ้านแต่ว่าเป็นสาวที่ตายแล้วเนี่ยสิ ช่างน่ากลัวในขนาดนี้ก็ไม่รู้ ขอโทษนะฉันไม่น่าทำแบบนี้เลยนะเพื่อน และนี่นะคะคือเป็นวันแรกของการปลอมตัวเป็นรุ่นพี่ค่ะโอ้โหบอกเลยว่ารุ่นพี่แอบแบบว่าโรคจิตนิดนึงนะคะทุกคนค่ะเออก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะคลิปหน้าเนี่ยปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะส่วนวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนะคะส่วนวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน